โอ้โห เผลอแป๊บเดียวนะคะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะคะ วันแรกของเดือนเลยนะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่สดใสสำหรับทุกคนเลยนะคะ และเมื่อวานวันลอยกระทงท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนกันมาคะ คอมเมนต์มาบอกเมย์ได้นะคะ เผื่อแบบไปเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ารถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสวยหรูดูไฮโซนะคะ ในราคาเบาๆเพียงแค่ 2,390,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz CLS 250 AMG รุ่น Facelift คันนี้ได้แล้วค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีขาวสุดหรูคุณหนูสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับออปชันนะคะ ที่เรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ โดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาค่ะจะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ ไฟหน้าค่ะเป็นระบบใหม่นะคะ อย่าง LED Intelligent Light System ค่ะ และล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กลาย Multi Spoke นะคะ ขนาดถึง 19 นิ้วค่ะ เป็นลายของ AMG เลยนะคะ และนอกจากดีไซน์ล้อนะคะที่สวยงามแล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ายางเนี่ยใหม่มากๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ ดอกยางเนี่ยยังเต็มอยู่เลยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ดีไซน์นะคะ สัดส่วนด้านข้างของ CLS ค่ะ ต้องบอกว่าขนาดเนี่ยใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เป็นรองแค่ S Class เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะได้รับความนิยมนะคะ จากลูกค้าเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเป็นรถซีดานสไตล์สปอร์ตนะคะ จะเป็นทรงคูเป้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ และที่เราเห็นคลิปเมื่อตอนต้นนะคะ ยังมาพร้อมกับกระจก frameless นะคะ ที่ไร้ขอบแบบนี้ค่ะ ดูแบบเท่แล้วก็สปอร์ตเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม และก็ยังมีฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ และคันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดค่ะ ขนาด 2,200 ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ top speed สูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะเร่งแซงได้ทันใจเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์แบบ 7 speed เลยทีเดียวค่ะ และคันนี้นะคะต้องบอกว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดมากๆนะคะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถที่มีความแบบสวยหรูคู่ความประหยัดคันนี้นะคะ ก็สามารถสแกน QR code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมนะคะ มาสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้เลยนะคะ รถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ ค่ะและสิ่งที่เป็น signature นะคะของ CLS 250 AMG รุ่น Facelift นะคะก็คือเบาะที่นั่งของเขานะคะจะมีเพียงแค่ 4 ที่นั่งเท่านั้นนะคะคือเป็นแบบ private เลยนะคะแยกอิสระต่อกันเลยนะคะสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ CLS เนี่ยขนาดของเขาใหญ่เลยทีเดียวค่ะนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะยืดขาก็ได้แบบยาวๆเลยค่ะเหมาะกับเป็นรถผู้บริหารก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นรถครอบครัวเนี่ยก็ได้ดีเช่นกันค่ะจะเป็นคุณผู้หญิงก็ขับได้คุณผู้ชายก็ขับดีนะคะด้านหลังค่ะก็ยังมีช่องนะคะต่างๆสำหรับแบบเก็บสัมภาระเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าค่ะดีไซน์ของเขานะคะก็คือมีความสวยหรูแล้วก็ความคลาสสิกนะคะลงตัวอยู่ในคันนี้เลยค่ะ trim นะคะจะเป็นลาย Piano Black นะคะจะเป็นสีดำเงานะคะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะแล้วก็ยังมีนาฬิกาตรงกลางนะคะซึ่งเป็น signature ของรถคันนี้เลยค่ะและหน้าจอนะคะถ้าตัวก่อน facelift เนี่ยจะเป็นแบบฝังนะคะแต่ตัวนี้เป็นตัว facelift ค่ะหน้าจอของเขานะคะจะมีดีไซน์ใหม่นะคะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็คมชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีกล้อง 360 องศามองได้เห็นแบบรอบทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ Memory Package ค่ะมีมาให้ถึง 2 ตำแหน่งค่ะของผู้นั่งด้านหน้าทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะสามารถบันทึกได้ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันค่ะและก็ยังมาพร้อมกับ Sunroof นะคะแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าอีกด้วยนะคะและโหมดการขับขี่ค่ะมีมาให้ 3 รูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็น Eco นะคะ Sport แล้วก็ Manual นะคะสามารถปรับได้ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยนะคะและต้องบอกเลยค่ะว่าสภาพคันนี้นะคะรถแบบใหม่กริบๆเลยนะคะเป็นรถมือเดียวนะคะใช้งานน้อยนะคะเลขไมล์เนี่ยวิ่งเพียงแค่นะคะ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะตัวรถเป็นปี 2015 นะคะต้องบอกว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะคันนี้นะคะเพราะว่าเปลี่ยนยางมาใหม่ด้วยเนาะแล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยสภาพใหม่กริบมากๆนะคะราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะคะอยู่ที่ 2,390,000 บาทเท่านั้นนะคะถ้าพลาดคันนี้ไปนะคะเสียใจแน่นอนค่ะลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเรากันก่อนได้นะคะ ขับสนุกสุดประหยัดนะคะ ไปกับ CLS250 AMG รุ่น Facelift นะคะ ในราคาเพียงแค่ 2,390,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz คันนี้ได้แล้วนะคะ และอย่าลืมนะคะ คิดจะเลือกซื้อรถเบนซ์มือ 2 ทุกครั้ง ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ